บินกันอยู่สองตัวมึงเนี่ยนะ ฝูงก็ไม่เข้า เฮ้ยคุลาผมเทคไปปะวะเนี่ย โอเคโอเค โอเคโอเคค็อกอยู่นี่5ตัว เฮ้ยคุลาผมไม่ได้ไปคุลาไก่ไปผมอยู่นี่ บินกันอยู่สองตัวไม่วุ่นวายกับใครเลยนะพวกมึง ไปแล้วไอ้ใบเทคไปแล้วไปแล้วใบเทคตามไปแล้วไปแล้ว เอ้า คานตัวนี้ของใครวะ
เร็วสวยมาเร็ว
คุล่า
เร็ว
แพ้หรือคุลาวะเนี่ย
นี่เลยเร็ว เร็วมา
ตะลุดไล่นกที่คอนให้ผมด้วยนะ มันพยายามจะบินตามนกผมมันบินไม่ทันนกตะลุดอ่ะ มันจะเอาน้องออกน้องแม่งไม่โดด น้องยืนมองเฉยเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว น้องแม่งยืนมองนิ่งเลย
เร็วเร็ว เร็ว เร็ว
มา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 
เร็ว
เหลืออีกสองตัวยังไม่ลง
เร็ว มาเร็วมาเร็วลงมาเร็ว เร็วนี่เร็ว เร็ว เร็วมาเร็วนี่มานี่นี่เร็ว
อันนี้ใครอะใครวะเนี่ยไอ้คุลากับไอ้ใบปะวะ เร็ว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  อ๋อไอ้กอน ไอ้กอนกับคุลามาเร็วมาเร็วมาเร็วมาลูกมาเร็วเร็วเร็ว มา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  เออโอ้ยลงหัวพ่อ